สวัสดีค่ะ คลิปนี้เสนอข่าวเกี่ยวกับแบมแบม ตั้งแต่เริ่ม 2023-2024 แบมแบม The First World Tour Area 52 แบมได้มีบอดี้การ์ดส่วนตัว ซึ่งบอดี้การ์ดถูกพูดถึงในหมู่แฟนคลับของแบมเป็นอย่างมาก ถึงการทำหน้าที่ดูแลแบมได้เป็นอย่างดี อย่างที่สนามบินตอนแบมเดินทางไปพักผ่อนที่ภูเก็ต หลังจบคอนเสิร์ต Encore Area 52 ที่ราชมัง บอดี้การ์ดดูแลเปิดประตูรถให้แบม ต่อมาที่สนามบินภูเก็ต ตอนแบมเดินทางกลับ หลังจากพักผ่อนบอดี้การ์ดดูแลเปิดประตูรถให้ มากันที่ตอนแบมเดินทางไปร่วมงานหลุยส์วิตตองปารีสแฟชั่นวีคที่สนามบินและที่พักมีคนมารอต้อนรับแบมมากมายแบมมีแจกลายเซ็นให้กับแฟนคลับบอดี้การ์ดดูแลให้แบมแจกลายเซ็นให้แฟนคลับได้อย่างสะดวก